สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่แหม่มจากช่อง Mam Napha นะคะ วันนี้พี่แหม่มจะพามาเดินเล่นชายหาดจอมเทียนค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้บริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ระหว่างซอย 5 ถึงซอย 7 มีการแข่งขันกีฬาทางน้ำของเมืองพัทยาค่ะ ประจำปีพ.ศ. 2564 มีกีฬาหลายชนิดนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาละแวกจอมเทียน สามารถแวะชมแล้วก็แวะเที่ยวทะเลสวยๆ ดูสิคะเพื่อนๆ น้ำทะเลสวยใสมากๆเลยวันนี้ อากาศก็ดีค่ะ เหมาะสำหรับการพาลูกหลานมาเล่นน้ำทะเลมากๆเลยนะช่วงเนี้ย อุ้ยน้ำทะเลสวยมาก แล้วมีกีฬาทางน้ำให้ชมด้วยนะคะ โอ้ แดดก็กำลังดีนะคะ ประมาณหนึ่งอะ ไม่ร้อนมาก
1 2
วันนี้พี่แหม่มก็ได้มีเวลาไปเดินในช่วงเช้านะ พอดีตั้งใจว่าจะไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระ อ้าวเห็นป้าย อุ้ยจอมเทียนมีงานนี่
ทดสอบทดสอบ
เดี๋ยวเราจะต้องทำคลิปสักคลิปหนึ่งแล้ว ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เผื่อเพื่อนๆท่านใด
ทดสอบทดสอบ
ที่มีเวลาที่จะมาเที่ยวในช่วงนี้เนาะ
ทดสอบหนึ่ง
ช่วงเด็กๆปิดเทอมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ตอนนี้คนไทยมาเที่ยวที่จอมเทียนเราเยอะมากๆเลยนะคะ ห้องพักก็ไม่แพง
1 2 3 1 2
ท้องทะเลในช่วงนี้ก็สวยด้วยค่ะ ดูสิคะ อันนี้ช่วงเช้านะคะ เมื่อเช้าไปถ่ายมาเมื่อประมาณ 9 โมงกว่าค่ะ
สำหรับนักกีฬาที่
พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย สำหรับใกล้สถานที่จัดงานนะคะ จะมีรถห้องน้ำไว้บริการเนาะ ท่านใดไม่สะดวกก็ด้านข้างๆฝั่งตรงข้ามมีห้องน้ำให้บริการทุกท่านด้วยนะคะ น่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ น่าจะไม่เยอะ ลองสอบถามดูได้ค่ะ ละแวกนี้ มีห้องน้ำให้เข้าหลายที่ค่ะ ช่วงที่พี่แหม่มเดินไปนะ นักกีฬาก็กำลังมาถึงพอดี เตรียมตัวขนของลงจากรถ
ก็ขอต้อนรับนักกีฬา
เนี่ยค่ะ นักกีฬากำลัง ขนอุปกรณ์ในการแข่งขัน ลงน้ำ ทะเลสวยมากเลยค่ะเมื่อเช้า น้ำทะเลเนี่ยเป็นสีครามเลย เดี๋ยวพี่แหม่มจะทิ้ง ภาพ รายการการแข่งขันของกีฬาชนิดต่างๆเอาไว้ในท้ายคลิปนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใด จะได้เข้ามาดูแล้วก็จะได้รู้เวลาการแข่งขัน ชนิดกีฬานั้นๆ วันนี้จะเป็นเรือยืนพายค่ะ เราเรียกเป็นภาษาบ้านๆเลยนะ <laughs> เมื่อเช้าไปยืนมองนี่น่าสนุกมากๆเลยนะคะ เนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วผู้หญิงที่เล่นเนี่ยตัวเล็กๆเองดูเนี่ย คนสุดท้ายที่ขึ้นเรือไปเนี่ยค่ะ ตัวนิดเดียวเอง ปราดเปรียวมากๆ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ ที่ลงไปในกลุ่มเนี้ย เขาน่าจะแยกเฉพาะกลุ่มอายุนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่พี่แหม่มไปยืนดูอยู่ห่างๆ เพราะกลัวว่าจะไปรบกวน นักกีฬาของเขา แต่อยากให้ทุกๆท่านได้ชมบรรยากาศ ว่าแบบอากาศมันสุดยอดมาก วิวทะเลสวย แล้วมีการแข่งขันกีฬา อากาศไม่ร้อนมาก เหมาะสำหรับ ท่านใดที่ในช่วงโรงเรียนปิดเทอมนะคะ พาบุตรหลานมาเที่ยวได้นะคะ ทะเลจอมเทียน ค่าห้องพักเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงด้วยค่ะ อาหารการกินก็หาง่ายค่ะ ไม่แพง เพราะถ้าแถบจอมเทียนเนี่ยก็จะมีการประมงพื้นบ้านของชาวประมงซึ่งออกเรือไปหา กุ้งหอยปูปลามาขายเองอะค่ะ ให้มองดูทะเลเพลินๆกันไปก่อนนะคะ สีสวยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่แหม่มก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Mam Napha ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่แหม่มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ